สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ ถ้าชีวิตในตอนนี้ของคุณนะครับไม่สามารถมองหาความสบายใจหรือจุดที่มันผ่อนคลายวางใจได้เลย เป็นความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่รับมือและต้องจัดการนั้นมันเต็มไปหมด บางคนอาจจะรู้สึกถึงขั้นกดดันจากความคาดหวังในตัวเองและผู้อื่น ความเหน็ดเหนื่อยที่มันกัดกินความรู้สึกในใจของคุณเป็นระยะเป็นระยะเช่นนี้นะครับ มันนำคุณไปสู่การยึดมั่นในความเชื่อที่ว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมหากอยากได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในทุกๆเรื่อง สังคมส่วนใหญ่เลยครับที่เชื่อว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามที่จะควบคุมเพื่อได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ เพื่อเป้าหมายหรือแผนที่วางไว้ สังคมเลยสามัคคีกันมากครับที่จะพูดว่า โห โตขึ้นแล้วมันเหนื่อยกว่าที่คิด หรือไม่ก็คิดถึงวัยเด็กที่เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาก เราถูกฝึกถูกปั้นวิธีมองโลกให้มองเห็นว่า ชีวิตจะต้องถูกควบคุม ใช้แรงกายแรงสมองเยอะๆ เพื่อที่จะสามารถเอาชนะให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งนั่นเป็นความเชื่อที่ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ความจริง หมายความว่าถ้าคุณเชื่อในความคิดแบบนี้ ชีวิตมันก็สะท้อนให้เห็นเป็นความจริงเช่นนั้นครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เชื่อ มันก็จะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นแทนที่เราจะปล่อยให้ตัวเองไหลอยู่ในวังวนของการคิดว่า ความเหน็ดเหนื่อยและการพยายามที่จะควบคุมสิ่งต่างๆ ให้ได้เป็นดั่งใจ นั้นเป็นความจริงของชีวิต ให้เราทำความเข้าใจกฎธรรมชาติ หรือกฎจักรวาลสูงสุดกันก่อนจะดีที่สุดสำหรับตัวเรานะครับ เพราะกฎแห่งแรงดึงดูดนั้น คือใจกลางคือสนามพลังที่มันอยู่ในตัวของคนเราทุกๆคนครับ ทุกๆความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตัวคุณทำหน้าที่ดึงดูดคลื่นรูปแบบเดียวกันที่ประกอบกันเป็นเหตุการณ์ให้คุณนั้นได้มีประสบการณ์ร่วมกับมัน อย่างเช่นถ้าความรู้สึกที่มันอยู่ในจิตใจของคุณครับ มันส่งออกมาจากความคิดที่ว่า เงินที่คุณมีอยู่ มันจะสามารถหมดลงไปได้ในที่สุด แล้วที่คุณคิดแบบนี้ก็เพราะเข้าใจว่าการกลัวไปก่อนจะทำให้สมองนั้นรู้สึกว่าเราเตรียมรับมือกับมันได้ง่ายกว่า หากว่ามันเกิดขึ้นจริง กลายเป็นว่าประสบการณ์ที่เงินของคุณนั้น มันก็หมดไปจริงๆครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าชีวิตของคุณนั้นถูกวางไว้แบบนั้น แต่มันเป็นเพราะพลังงานจากสิ่งที่คุณคิดไว้ มันร้องขอให้เกิดขึ้นจากการที่คุณนั้นเตรียมพร้อมที่จะรับมือครับ นี่คือกฎธรรมชาติที่หลายๆคนยังไม่เข้าใจหรืออาจจะยังไม่เชื่อมากขนาดนั้นครับ แต่ผมการันตีได้เลยว่าเกือบทุกเรื่องในชีวิตที่คุณคิดออกได้ ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของคุณที่มีอยู่ก่อนที่เหตุการณ์ต่างๆนั้นมันจะเกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริง ก็มีบางเหตุการณ์ครับที่ดูเหมือนจะไม่ดีเลยในตอนแรกและเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้คิดหรือไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สุดท้ายมันกลับเป็นโอกาสในการเจอสิ่งที่ดีกว่าที่คิดไว้ แบบนี้มันก็มีนะครับ แต่เรื่องที่ไม่ดีที่ไม่ส่งผลดีใดๆเลยในภายหลังด้วย มันเกิดขึ้นจากการดึงดูดจากความรู้สึกที่เรานั้นส่งออกมาเองทั้งหมดครับ ดังนั้นเพื่อหยุดวงจรของการทำให้ชีวิตถูกดึงดูดโดยความรู้สึกที่เรานั้นจัดการไม่ได้ คุณต้องเริ่มต้นจากการปล่อยความเชื่อที่ว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม ปล่อยความเชื่อที่ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นเกิดขึ้นได้จากการที่เราพยายามลงแรง ซึ่งวิธีปล่อยนั้นก็คือการเผชิญหน้ากับเสียงในหัวของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาครับ ด้วยการอยู่กับความเงียบสงบ ความเงียบเพียงลำพังคือช่วงเวลาที่คุณนั้นจะเห็นความคิดของตัวเองได้ชัดมากที่สุดครับ และเมื่อเห็นแล้วไม่ต้องพยายามบังคับให้มันหายไปครับ แต่ให้ทำลมหายใจให้ผ่อนคลายออกจากมัน หรือถ้ายังผ่อนคลายไม่ได้ในทันที ก็ให้ลองตั้งคำถามกับความคิดที่คุณมี ให้เห็นความชัดเจนของสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังหรือหวาดกลัวให้ได้ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณกลัวความคิดของคนอื่น จากการทำสิ่งที่คุณนั้นอยากจะทำ แต่คุณกลัวว่าความคิดเห็นที่มันแตกต่าง นิสัยที่มันแตกต่างออกไปจากคนรอบตัว จะสร้างความเข้าใจผิด หรือสร้างความอคติจากความแตกต่างในตัวของคุณ ก็ให้คุณลองถามกับความคิดนี้ไปเลยครับว่า แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าคนรอบตัวเข้าใจผิด ถ้าคนรอบตัวไม่เห็นด้วย ถ้าคนรอบตัวอคติจริงๆ ให้ถามว่าความรู้สึกและความคิดของคนอื่นนี้ มันใช่สิ่งที่เราต้องไปรับผิดชอบมากกว่าความรู้สึกของตัวเราเองหรือเปล่า แล้วก็ถามลึกไปอีกครับว่า แล้วถ้าคนรอบตัวรู้สึกแบบนั้นจริงๆ คนเหล่านี้ คนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะสนิทมากน้อย หรือถึงขั้นสายเลือดเดียวกัน พวกเขาใช่ความสัมพันธ์ที่ดีต่อเราจริงๆหรือเปล่า หากพวกเขาอคติในสิ่งที่เราเป็น เราก็จะเริ่มเห็นครับว่าความรู้สึกของตัวเรามีความสำคัญมากกว่าความรู้สึกของคนอื่น ความกลัวความกดดันที่เคยมี มันเริ่มจับต้องได้ชัดเจนมากขึ้น มองเห็นได้ง่ายมากขึ้น ถึงความจริงส่วนลึกที่คุณนั้นอาจจะยึดมันไว้โดยไม่รู้ตัว ให้ลองทำแบบนี้กับทุกๆความคิดที่มันล็อกหรือกีดกั้นคุณไว้จากความเป็นตัวเองนะครับ ความคิดที่มันเป็นพันธะที่กำหนดว่าคุณจะมีความผิดหากคุณสนใจความรู้สึกของตัวเองมากที่สุด เชื่อไหมครับว่าภาวะเบิร์นเอาท์หมดไฟส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากปัญหาทางวัตถุมากขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากผู้คน ไม่ว่าจะสังคมการทำงาน สังคมในครอบครัว ที่เรายกให้มารยาททางสังคม หรือหน้ากากทางสังคมนั้น มันมีความหมายมากกว่าความรู้สึกของตัวเราเอง หลายครั้งเรารู้เราเห็นตัวเองชัดเจนครับว่าต้องลองทำอะไรบางอย่างเพิ่มเพื่อยกระดับชีวิตของตัวเอง แต่โซ่ของหน้ากากทางสังคมก็กระชากคุณลงมาครับและย้ำเตือนกับคุณว่าการทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนั้นมันจะเป็นความผิดที่ทำให้คุณไม่ได้รับการยอมรับอีกต่อไป เราใส่ใจไปกับการให้ความสำคัญกับหน้ากากทางสังคมเพียงเพื่อจะได้รับการยอมรับจากคนที่ไม่สามารถห่วงใยความรู้สึกของคุณได้จริงๆ แล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นชัดเจนที่สุดครับกับสังคมจากกลุ่มคนที่ตรีตาว่าคุณนั้นเห็นแก่ตัวและแปลกประหลาดถ้าทำในสิ่งที่พวกเขานั้นไม่กล้าทำ รอจับผิดเพื่อมองเห็นว่าเมื่อไรเราจะล้มและผิดพลาดเพื่อรอตอกย้ำกับเราว่าบอกแล้วว่าอย่าทำ จากกลุ่มคนที่ส่งเสียงเชียร์ทันทีที่คุณนั้นยอมหักล้างความฝันของตัวเองเพียงเพื่อที่จะประนีประนอมทำตามคำแนะนำของพวกเขา คนเหล่านี้มีอยู่จริงนะครับและอาจเจอได้ง่ายที่สุดเมื่อเป็นสายเลือดเดียวกัน อย่างเช่นคนในครอบครัวบางทีเขาอาจจะด่าว่าอกตัญญูที่ไม่ทำตามสิ่งที่บอก เมื่อเรามีความคิดเป็นของตัวเองอยากทำอะไรตามความฝันเขาก็ตัดกำลังใจและอยู่ๆก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการคาดคะเนความล้มเหลวของสิ่งที่คุณอยากทำอยู่ๆก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในกับเส้นทางที่พวกเขาเองแม้แต่ไม่กล้าจะไปด้วยซ้ำ ถามถึงปัญหาถามถึงความเป็นไปได้ในความล้มเหลวมากที่สุดเพื่อตัดกำลังใจให้กับเรา แต่กลับชื่นชมให้กำลังใจทันทีที่คุณนั้นยอมแพ้กับความฝันเพราะพวกเขานั้นได้รับความสบายใจจากความต้องการของตัวเองที่ลูกหลานนั้นกลายเป็นผลประโยชน์ที่จะมากอบกู้ความล้มเหลวของพวกเขา อาจจะฟังดูโหดร้ายนะครับแต่นี่คือความจริงของโลกที่มีอยู่จริงที่มันไม่ปราณีศีลธรรม และหน้ากากทางสังคมเช่นนี้มันก็มีผลกับคนที่พัฒนาชีวิตทำอะไรบางอย่างเพื่อเติบโตอยู่แล้วแต่เมื่อเห็นแล้วว่าตัวเองอยู่ในทางที่ผิดก็ไม่กล้าที่จะหยุดไหลไปกับเส้นทางที่มันผิดนั้นเพราะกลัวว่าหน้ากากทางสังคมจะไม่ให้การยอมรับกลัวจะถูกมองเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวตัวเองลงเอยด้วยความล้มเหลว หน้ากากทางสังคมเหล่านี้ครับที่เป็นน้ำแอ่งใหญ่ราดไฟในใจของคนให้ดับลงได้เสมอ ฉะนั้นเหตุผลที่ผมพูดเรื่องนี้เป็นหลักนะครับเพราะผมแน่ใจว่า เราอยู่ในยุคที่อินเทอร์เน็ตหรือโลกใบที่2นั้นมันกระตุ้นต่อมการไล่ล่าการยอมรับจากสังคมให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น สภาวะความทุกข์ใจหลายอย่างที่เกิดขึ้นมากที่สุดมันเกิดขึ้นจากความหมดไฟภายใต้หน้ากากทางสังคมแบบนี้ครับผมเลยอยากเข้าใจและหลุดจากกรอบของสังคมให้ได้หลุดออกมาเห็นครับว่าการยอมรับไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับเราอีกต่อไป ไม่ใช่ให้หลุดเพื่อต่อต้านสังคมนะครับ แต่หลุดเพื่อที่ตัวคุณเองจะได้สบายใจในการทำเพื่อตัวเองได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ในแบบที่ยังคงรับผิดชอบต่อสังคม ปฏิบัติดีต่อทุกคน แต่ก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุด ความคิดความรู้สึกของคนอื่นทุกๆคนไม่ว่าใคร เขาเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความไม่พอใจ อคติ ความไม่เข้าใจ ความไม่เห็นด้วย ความอิจฉาริษยา หรือความเกลียดชัง ไม่ว่าความรู้สึกอะไรก็ตามครับ ที่คนอื่นมีต่อเรา ไม่ว่าใคร ไม่ใช่หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนะครับ ดังนั้นอย่ามองหาการยอมรับจากสถานะทางสังคมอย่างเด็ดขาด อย่าทำอะไรตัดสินใจอะไร ผ่านความรู้สึกที่ว่า ฉันทำเพื่อพิสูจน์ตัวตน อย่าทำนะครับ ให้ลดความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับ แต่เพิ่มการเติบโตที่จะเป็นคนในแบบที่คุณนั้นอยากจะเป็น ไม่ว่าจะคำวิจารณ์ คำด่า หรือคำยกย่องก็ตาม ให้รับไว้นะครับ แต่อย่าให้มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึก อย่ามีความคาดหวังในการเห็นความคิดที่มันตรงกันจากคนอื่น อย่าให้ความสุขเกิดขึ้นจากการได้รับเสียงเชียร์ เพราะมันจะสามารถทำลายคุณได้ในวันที่เสียงนั้นมันเงียบลง เพราะกำลังใจหรือคำยกย่องจากคนอื่นนั้น เป็นสิ่งที่เราซาบซึ้งและขอบคุณพวกเขาอยู่เสมอครับ แต่อย่าให้พลังใจของคุณมันผูกติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะไม่อย่างนั้นครับ จิตใจของคุณจะแตกสลายได้เช่นกันในวันที่เสียงเหล่านั้นมันหายไป หลายคนนะครับ ใจพังในวันที่คนที่เคยชื่นชอบเราเงียบหายไป หลายคนใจแตกสลายในวันที่คำชม ยอดวิว ยอดกดไลค์ไม่เป็นอย่างที่เคยเป็น จนสุดท้ายเริ่มหมดไฟในการเป็นตัวเองในที่สุดครับ ดังนั้นเมื่อเข้าใจแบบนี้แล้ว การเป็นตัวเอง การสบายใจในบุคลิกของตัวเองทั้งหมดแบบ 100% นั้น มันจะนำไปสู่การอยู่ในแนวเดียวกันกับพลังงานจักรวาล ความคิดของคุณจะเริ่มถูกลับคมขึ้น ความสามารถในการควบคุมอารมณ์จะนิ่งมากขึ้น และความสุขของคุณครับ ที่เคยพึ่งพาโลกภายนอก มันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นภายในความเงียบสงบของตัวคุณเอง ความโชคดีต่างๆ จึงเริ่มเข้ามาหาคุณทันทีครับ คุณจะตัดสินใจในทุกๆการกระทำจากสภาวะที่มันถูกต้อง ทุกครั้งที่คุณมีไอเดียในการลงมือทำอะไร คุณจะไม่ถูกรั้งด้วยความกลัว แต่กลับได้รับความมั่นใจที่จะลองดู และต่อให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ ความสงบของคุณจะไม่ถูกสั่นคลอนจากความไม่แน่นอนของโลกภายนอก ซึ่งความสามารถเช่นนี้ครับ มันเท่ากับความโชคดีที่แท้จริง และมากไปกว่านั้น สนามพลังงานที่ใจนั้นเบาสบาย มันจะเป็นพื้นที่ที่จะรองรับสำหรับสิ่งดีๆต่างๆที่ทำให้เหตุการณ์ต่างๆของคุณครับ มีจุดลงเอยที่เป็นไปด้วยดีเสมอ ไม่ว่าจะดึงดูดผู้คนที่ใช่ ผลลัพธ์ที่มันเกินคาด หรือเหตุการณ์ที่มันพลิกผัน แต่ดันทำให้เจอสิ่งที่มันดีกว่า ใจที่เบาสบายจึงไม่เคยผิดพลาดครับในการทำให้ชีวิตเป็นเรื่องที่ดี ฉะนั้นขอให้สบายใจที่จะเป็นตัวเองนะครับ กลับเข้าหาตัวเองอยู่บ่อยๆในความเงียบ แล้วคุณจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพลังงานของจักรวาลครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ และผมเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ ผมขอบคุณจากหัวใจนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม